เทคนิคการสร้างแคมเปญทางการตลาดที่ได้ประสิทธิภาพระดับเดียวกับมืออาชีพ ติดตามกันได้ใน Podcast วันนี้ครับ สวัสดีครับ ผมมิ้นท์อุกฤษตั้งสุกุลจาก minted Academy นะครับ Podcast ตอนนี้เป็นตอนที่ 4 นะครับ ที่ผมรีวิวหนังสือชื่อว่า Data-First Marketing นะครับ How to Compete and Win in the Age of Analytics นะครับ เราจะชนะอย่างไรในยุคที่ใครๆก็ทำการวัดผล ซึ่งผมอธิบายในตอนก่อนหน้านี้นะครับว่าผมกำลังพูดถึง framework นะครับ กระบวนการออกแบบแคมเปญ มันแบ่งมาทั้งหมด 3 เฟสด้วยกัน เฟสแรกคือการ development นะครับ เฟสที่ 2 คือ execution ไปทำ เฟสที่ 3 ก็คือ analysis การวิเคราะห์แล้วก็วัดผล เฟสแรกผมอธิบายในคลิปที่แล้วนะครับ ไปแล้วทวนกันนิดนึงสั้นๆ ก็คือคุณต้องสร้าง persona ของ customer คือ target คิดออกมาให้ได้ครับว่าลูกค้าของคุณมีบุคลิกลักษณะหน้าตานิสัย วันๆทำอะไรบ้าง หลังจากนั้นก็มาสร้าง content asset ก็คือรวบรวมสินทรัพย์ที่คุณสามารถนำมาสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ คลิปวิดีโอ หรือข้อความที่คุณรู้สึกว่ามันช่วยให้คุณเล่าเรื่องกับกลุ่มเป้าหมายได้ตรงจริต ในแต่ละช่วงเวลาของการตัดสินใจ คนที่ยังไม่รู้จักคนที่กำลังคิดอยู่ แล้วก็คนที่กำลังจะตัดสินใจนะครับ ส่วน step ที่3นะครับก็คือการเลือกช่องทางในการสื่อสาร อันนี้พูดไปแล้วตอนที่แล้วนะครับ ส่วนตอนที่แล้วเนี่ยผมจบในเฟสที่ 2 ก็คือการ execution คือลงมือปฏิบัติแล้ว execution มี 3 เรื่องด้วยกันนะครับ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือการเลือกเครื่องมือนะครับ select tools ที่ใช้นะครับ ขั้นตอนที่ 2 คือการ collect data ข้อนี้แหละ คือหัวใจสำคัญของแคมเปญนะครับ เขามีkeyword คำนี้ครับ เขาบอกว่า garbage in garbage out เอาขยะใส่เข้าไป ดีที่สุดที่ได้ออกมาก็คือขยะอยู่ดี เพราะฉะนั้นการจะ collect data คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องการจะเก็บ Data อะไรตั้งแต่ต้น แล้วชีวิตจริง ๆ มันใช้ยังไงเหรอในข้อนี้ ยกตัวอย่างเช่น เล่าเรื่องจริงให้ฟังนะครับในเว็บไซต์เนี่ยเราใช้เครื่องมือชื่อว่า Google Analytics ในการวิเคราะห์วัดผลนะครับ ทีนี้ใน Google Analytics เนี่ยมันจะมีรายงานอันหนึ่งนะครับ เรียกว่ารายงานแหล่งที่มาคือคนเนี่ยเขาผมแอบสอนเรื่อง Analytics ไปเลยเนาะใน Analytics จะมี report อยู่ 4 เรื่องนะครับ เรื่องที่ 1 ก็คือเขาเป็นใคร คนที่คลิกเข้ามาในเว็บไซต์คุณเนี่ยเขาเป็นใครช่วงอายุเท่าไหร่เพศอะไรใช้มือถือไหมลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านี่คือเขาเป็นใครเนาะ report ที่ 2 ก็คือเขามาจากไหน report ที่ 3 ก็คือเขามาทำอะไร report ที่ 4 ก็คือแล้วมันคุ้มไหมในการดึงเขาเข้ามาเนี่ย ตัวอย่างที่เราเจอจริงๆ ก็คือ report ที่ 2 ครับว่าเขามาจากไหน ใน Analytics เนี่ยมันจะมีคำว่า source กับ medium นะครับ แหล่งที่มานะครับกับสื่อที่เขาคลิกมา ซึ่งคำว่า source กับ medium ใน Analytics ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มีคนคลิกมาจาก Facebook ที่คุณโพสต์เนี่ยคลิกเข้ามานะครับ ใน Analytics มันจะขึ้นว่า M นะครับ คลิกมาจากมือถือนะ M จุด Facebook M จุด Facebook ทีนี้คุณไปยิง ad คุณไปยิง ad มีคนเห็น ad ที่ไม่ใช่โพสต์ในเพจนะ เป็น ad ลอยเนี่ย คลิก ad เข้ามา ใน Analytics ก็จะขึ้นว่า M จุด Facebook คำถามก็คือแล้วคุณจะแยกได้ยังไงครับว่า Traffic ที่เข้ามาจาก M จุด Facebook เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยนะครับ มันมาจาก ad หรือว่ามันมาจากโพสต์ ข้อที่ 2 ที่ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะใน Analytics นะครับ คุณก็เลยไปเรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติมว่าเฮ้ยพี่มินเขาบอกว่าให้แยก M จุด Facebook ระหว่าง ad กับไม่ ad ศัพท์เทคนิค ผมไม่ได้สอนศัพท์เทคนิคตรงนี้เนาะแต่ศัพท์เทคนิคที่เราใช้กันก็คือทำ UTM นะครับทำ UTM ก็คือเป็นการ tracking เขาเรียกว่า tracking parameter นะครับคือฝังตัวแปรเข้าไป เพื่อให้คนที่คลิกมาจาก Facebook Ad กับคนที่คลิกมาจาก Facebook Post เนี่ยคลิกมาจาก 2 ที่เนี่ยเข้ามาใน Analytics แล้วอันนึงมันขึ้นว่า Facebook Post 01 อีกอันนึงมันขึ้นว่า Facebook Ad คุณจะได้แยกออกว่าถ้ามาจาก Post Post ไหน ถ้ามาจาก Ad Ad ไหน อันนี้มีเทคนิคในการทำเอเจนซี่ทำกันทั้งนั้นนะครับ เรียกว่า UTM tracking หรือว่าบางที่เทคนิคการสร้างนี้เขาเรียกว่า URL builder ไป search ดูได้นะครับ ทีนี้จุดที่มันผิดพลาดในเคสนี้นะครับก็คือ หลายคนลืมไปว่าเวลาเราฝังพารามิเตอร์เนี่ยตัวเล็กกับตัวใหญ่ใน Analytics เขานับว่าเป็นคนละเรื่องกัน เช่นน้องคนหนึ่งสร้างตัว tracking เนี่ยเขียนว่า Facebook Ad เป็นตัว F เล็กตัว B เล็ก อีกคนหนึ่งมาทำต่อแต่ track อีกโฆษณาหนึ่งเขียน F ใหญ่ตัว B ใหญ่ เวลามันวิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น F เล็ก B เล็ก F ใหญ่ B ใหญ่ ซึ่งถ้าคุณตั้งใจไม่เป็นไร แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอน้องๆมาปรึกษาตอนที่สอนเอเจนซี่เยอะๆเนี่ยเอเจนซี่มาปรึกษาก็คือไม่ได้ตั้งใจนะครับ พี่คนนึงใช้ F ตัวใหญ่ น้องคนหนึ่งใช้ F ตัวเล็ก แล้วมันเข้ามา แล้วมันเพี้ยน พอมันเพี้ยนปุ๊บมันวิเคราะห์ผิด ผมแอบแถมให้อีกเรื่องหนึ่งนะครับใน Analytics ผมเคยเจอเคสจริงลูกค้าติดโค้ด Analytics เนี่ย double คือเว็บไซต์เนี่ยติด 2 ที่นะครับ แล้วมันก็กลายเป็นว่าอยู่ๆ traffic ก็เพิ่มขึ้นเท่าตัวทุกคนก็ดีใจ พอเราไปนั่งไล่เช็คเราก็อ้าว เก็บข้อมูลผิดนี่นานะครับ อันนี้step ที่ 2 ของ execution step ที่ 3 เป็นหลักคิดของนักการตลาดในยุคนี้เลย เขาเรียกว่า test and experiment ข้อนี้สำคัญมาก ในการทำงานยุคปัจจุบันนะครับ การตลาดแท้จริงแล้วคือการทดลองทางวิทยาศาสตร์ นี่keyword นะ ผมจดลิขสิทธิ์คำนี้ไว้ก่อนนะ คิดขึ้นมาแล้วเป็นคำที่คมดีนะครับ วิธีการทำงานคือเราจะตั้งคำถาม ตั้งคำถามก่อนนะ แล้วก็ไปตั้งสมมุติฐาน แล้วก็ไปเริ่มทำการทดลองนะครับ ยิง ad แล้วเราก็วิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะสรุปผล สรุปผลเสร็จแล้วเราก็จะวนกลับมาตั้งคำถามใหม่ เพราะฉะนั้นการ test and experiment ของ marketing จะไม่มีวันจบ เพราะผลลัพธ์ไม่มีคำว่าดีที่สุด อันนี้คือนักการตลาดที่ test หนักๆเขาจะทำกันแบบนี้เสมอ เพราะบางครั้งนะครับ การเพิ่ม conversion แค่ 1% แค่ 1%นะครับ ที่ผมทำงานจริงๆแล้วกันนะชีวิตจริงๆ ผมเพิ่มให้ลูกค้าได้ 1%เนี่ย ผม save เงินให้ลูกค้าได้ 6-7 หลัก ต่อตลอดช่วงเวลาแคมเปญนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้มันสำคัญมากแต่มันไม่ใช่สำคัญแค่ข้อนี้ มันไล่มา มันไล่มาแล้วกันตั้งแต่ develop persona เตรียม content asset แล้วก็เลือกช่องทางการสื่อสาร หลังจากนั้นก็มาเลือกเครื่องมือ collect data test and experiment นี่ 6 ขั้นตอนแล้วเนาะ2เฟส เฟสที่ 3 ครับ เรียกว่าเฟสของ analysis คือการวิเคราะห์ analysis เนี่ยมี 3 ขั้นตอนย่อย analysis แบบแรกนะครับเขาเรียกว่า properly attribute lead and sale ในขั้นตอนนี้เราเรียกว่าให้น้ำหนักนะครับ attribute แปลว่าการให้น้ำหนักเนาะกับ lead หรือว่าคนที่เข้าเว็บไซต์แล้วลงทะเบียนหรือว่าซื้อของเนี่ยให้มันถูกด้วยนะคำว่าให้น้ำหนักที่ถูกต้องในเชิงของการตลาดเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า attribution model ผมกลัวจะให้ศัพท์เทคนิคมากเกินไปแต่ว่าแถมๆไปแล้วกันนะจะได้พอเข้าใจคำว่า attribution model หลักการคืออย่างนี้ คิดว่าเป็นเซลล์แล้วกันเนาะมีเซลล์ในบริษัทอยู่ 3 คนนายกนายขอนายคอนะครับทุกคนได้คอมมิชชั่นหมดเลย ผมเนี่ยไปซื้อทีวีกับนายกวันแรกนายกสอนผมดีมากนะครับ ผมหลงรักนายกแต่ผมยังไม่ตัดสินใจซื้อ วันรุ่งขึ้นนะครับ ผมก็เลยเดินกลับมา ถามนายขอนายกบังเอิญว่าลาไปห้องน้ำนะครับ หรือว่าลากลับบ้านไม่รู้นายกไม่อยู่ แต่นายขอเนี่ยบริการไม่ดีไม่ดีเลยนะครับ ผมก็เลยกลับบ้านไม่ซื้อ ผมยังหลงรักนายกอยู่ ผมเลยกลับไปวันที่ 3 แต่ปรากฏว่านายกไม่อยู่นะครับ เจอนายคอ ให้บริการดีกว่านายขอนิดนึง แต่ผมขี้เกียจกลับมาแล้ว ผมก็เลยซื้อทีวีเครื่องนี้ สมมุติว่าทีวีเครื่องนี้สมมตินะ100,000 บาท เซลล์ที่ขายทีวีเครื่องหนึ่งเนี่ยจะได้คอมมิชชั่น สมมุติว่า 5%ได้ 5,000 บาทคำถามใครควรจะได้ค่าคอมมิชชั่นนายกที่แนะนำผมจนผมหลงรักนายขอที่ให้บริการไม่ดีเลยนะ แต่ว่าเป็นรอยต่อที่บอกว่าให้กลับมาวันรุ่งขึ้น หรือนายคอเป็นคนที่ปิดการขาย ถ้านายคอได้คอมมิชชั่นทั้งหมดนะครับ เราเรียกว่าเราให้น้ำหนักให้ความสำคัญกับคนสุดท้าย ศัพท์เทคนิคเราเรียกว่า last touch นะครับ attribution model มันจะมีคำว่า last touch คือให้น้ำหนักให้คอมมิชชั่นกับคนสุดท้ายเลย 100%แต่ตรงกันข้ามเราบอกว่าไม่เอา เราให้น้ำหนักกับคนแรก คนแรกที่เป็นคนทำให้เรากลับมา เราเรียกว่า first touch ให้น้ำหนักให้คอมมิชชั่นกับนายกนายคอไม่ต้องได้เลย นะครับ มันมีหลายโมเดลนะ หรือว่า เอางี้ เอา 5% มา 5,000 แล้วหาร 3 แต่บางคนก็บอกไม่แฟร์หาร 3 ในของไม่เห็นดีเลย มันมีหลายโมเดล มันมีคำว่า time decay นะครับ คือในกอได้ 20 ในขอได้ 40 ในคอได้ 40 เป็นไปตามระยะเวลา ซึ่ง attribution model เนี้ยมันมีความสำคัญในการตีความหมายในด้านการตลาดยกตัวอย่างเช่นนะครับ เรายิง Facebook Ad กันกระหน่ำเลยนะครับ จ่ายเงินไป 100,000 บาท มีคนคลิกจาก Facebook Ad เข้ามาสมมุติว่า 10,000 คน แต่เขาไม่ยอมซื้อ แล้ววันรุ่งขึ้น 10,000 คนนี้นะครับ 10,000 คนนี้เนาะ มี 1,000 คน เข้ามาในเว็บไซต์ คือเขาเปิดเว็บไซต์ทิ้งไว้แล้วเขาก็กด refresh ปุ๊บ เข้ามาในเว็บไซต์ ใน Analytics นะครับ ถ้า default ของ Analytics นะครับ คือคำว่า last touch ผมกด refresh ปุ๊บ ผมเข้ามาแล้วผมซื้อของ 1,000 คนนี้ซื้อของวันเดียวกันเลยนะ ตัวเลขมันจะเกิดขึ้นว่ามีคนเข้าเว็บไซต์โดยตรง ภาษาอังกฤษเรียกว่า direct นะ โดยตรง 1,000 ราย เจ้าของผู้จัดการก็บอกว่าอย่างนี้ Facebook Ad ที่จ่ายไป 100,000 บาทแม่งไม่มีประโยชน์เลย คุณมิ้นจ่ายไปไม่ได้ traffic เลย แต่ถ้าคุณไปดู report ใน Analytics แบบลึกๆนะ เขาเรียกว่า MCF อันนี้ลึกๆเนาะคุณที่ ผมพยายามพูดให้มันง่ายแล้วกันเนาะ เราเรียกว่า multi channel funnel นะครับ มันจะวิเคราะห์ว่า อ๋อ คนกลุ่มนี้เมื่อวานเขาเข้ามาด้วย Facebook Ad วันนี้เขาเข้ามาด้วย Direct หรือเข้ามาโดยตรง เพราะฉะนั้นคุณต้องให้น้ำหนัก Facebook Ad บางส่วนด้วยนะ เขาช่วยให้ลูกค้าเกิดการซื้อของ เหมือนกับให้น้ำหนักของนายกแบ่งให้นายคอหน่อยหนึ่งประมาณนี้เนาะ step ที่ 2 ของ Analysis นะครับ คือการ กำหนด KPI นะครับ เขาบอกเลยว่าการตั้ง KPI ที่ดีคือการตั้ง KPI ตั้งแต่ก่อนเริ่มแคมเปญ ตกลงกันก่อนว่าในการวัดแคมเปญนี้เราจะวัดอะไรบ้าง เพราะนักการตลาดส่วนใหญ่ใน Data ของหนังสือนะครับ ตั้ง KPI หลังจากเริ่มแคมเปญไปแล้ว หลายครั้งเนี่ย traffic ของเว็บนะครับมันพุ่งพรวดเลย ในตัวอย่างนี้เนาะเขาบอก traffic เข้ามากระฉูดเลยนะครับ พอไปดู Data โอ้โห บริษัทนี้คือที่อเมริกานะครับ traffic ที่เข้ามาอ่านบทความเนี่ยอยู่นอกอเมริกา 90% แต่ traffic กลุ่มนี้เติบโตขึ้น 2 เท่านะครับ คำถามก็คือดีหรือไม่ดี ปรากฏว่าสินค้าของบริษัทนี้ไม่ได้ขายนอกอเมริกา แปลว่า traffic ที่เพิ่มขึ้นมาดี แต่ไม่ได้มีผลกับ KPI จริงๆเลย ไม่ได้มีผลเลย เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังข้อนี้ คนไทยเราจะเจอข้อนี้ครับ ยอดไลค์ต้องให้ได้เท่านี้ แต่จริงๆแล้วยอดไลค์มันไม่ได้กระทบกับยอดขายจริงๆเลยนะ อันนี้ มี keyword หนึ่งเขาเรียกว่า social jail นะครับ เป็น keyword ของ Facebook ที่พยายามจะหักล้างความเชื่อ ว่าคนส่วนใหญ่คิดว่ายอดไลค์ มันมีผลต่อยอดขายก็เลยไปปั้นไลค์กันนะครับ ซึ่งจริงแล้ว Data บอกว่าไม่มีนะ เราเรียนเรื่อง Data กันแล้ว ต้องบอกว่าศึกษา Data เป็นหลัก step สุดท้ายครับ คือเรื่องของ ROI นะครับ Return on Investment เมื่อกี้คือ KPI นะ Key Performance Index คุณต้องการวัดตัวชี้วัดอะไร แต่ ROI คือพูดง่ายๆว่าตกลงแล้วมันคุ้มค่าหรือไม่ เพราะฉะนั้น ROI จะเอางบประมาณที่เราจ่ายกับผลลัพธ์ที่ได้มาเปรียบเทียบกันเพื่อหาความคุ้มค่า ข้อควรระวังของการวัด ROI นะครับเขาบอกมาเลยนะครับว่าบางธุรกิจ เช่น B2B Data อีกแล้วนะครับ ข้อมูลบอกว่าใช้เวลา 6 เดือน 6 เดือน ในการได้มาซึ่งลูกค้ารายใหม่ แต่นักการตลาดส่วนใหญ่ที่ทำ digital marketing พยายามจะวัดผลลัพธ์ภายใน 1 เดือน แล้วก็บอกมันว่าไม่คุ้ม ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะคุ้ม แต่คุณต้องขยาย เราเรียกว่า lifetime value ของลูกค้าขึ้นมาที่ 6 เดือน ไม่ได้เป็นลูกค้าด้วยซ้ำขยาย life span ขยายช่วงระยะเวลาในการวัดจาก 1 เดือนออกมาเป็น 6 เดือน เพื่อจะวัดตัวเลขที่แท้จริง อันนี้แต่ละธุรกิจไม่เหมือนกัน ผมสรุปให้พอเห็นภาพคร่าวๆนะครับของ การทำ Data First Marketing Campaign เนี่ย มันมีทั้งหมด 3 เฟสเนาะ Develop Execution แล้วก็ Analysis เขาบอกว่าสิ่งที่คุณต้องทำสรุปเลยนะครับ มีดังต่อไปนี้ 1. คุณตั้งเป้าหมายคือตั้ง goal ของแคมเปญ ว่าคุณจะวัดมันยังไง ข้อที่2นะครับ คุณกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่เรียกว่า Persona หรือว่า Audience เนี่ยนะ ให้ชัดๆ ข้อที่ 3 คุณสร้างคอนเทนต์นะครับ ถ้าคุณมีอยู่แล้วเอาคอนเทนต์มาส่งมอบให้กับกลุ่มลูกค้าที่ถูกช่องทาง ถูกที่ถูกเวลา และข้อที่ 4 เน้นย้ำเลยคือการวัดผลวิเคราะห์ และก็ปรับแผนที่เราบอกว่าเป็นการ experiment 4 ขั้นตอนนี้คือกระบวนการทำงานที่ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่มีคำว่าดีที่สุดสำหรับการวัดผลลัพธ์ทางด้านการตลาด เพราะการพัฒนาที่ดีที่สุดคือการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและไม่หยุดยั้ง เป็นอย่างไรบ้างครับ ผมขอจบการรีวิวนะครับ หนังสือ Data-First Marketing เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครมีคำถาม มีไอเดียอยากรู้เรื่องไหน คอมเมนต์มาทุกช่องทางที่คุณได้ฟังคลิปนี้ จะเป็น YouTube จะเป็น Facebook จะเป็นพอดแคสต์ต่างๆ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับทุกเสียงที่ทักเข้ามาไม่ว่าจะ inbox จะว่าจะคอมเมนต์นะครับ จะมากจะน้อย ผมขอแค่รับรู้ว่าสิ่งที่ผมตั้งใจทำนั้น ส่งผลประโยชน์ให้เนื้อหาดีๆ กับโลกโซเชียลให้กับคุณผู้ฟังทุกคน วันนี้ผมมิ้นท์ อุกฤษตั้งสกุลขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรเรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ